ก็กราบสวัสดีชาวสกัดคนด้วยครับอยู่ผมแล้วนะครับอีกนะวันนี้พบกับการอัปเดตกิจกรรมแล้วก็โปรส่งท้ายนะครับนี่นะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะครับก็วันนี้รู้สึกว่าจะเป็นวันที่ สิบเก้าเนาะก็เหลือต้องเหลือวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็เผื่อใครสนใจจะเออเลื่อนขั้น skin หรืออัปเกรดนะอืมก็จับจ่ายใส่ได้นะครับส่วนตัวมองว่า กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมที่ดีนะครับแล้วก็ในส่วนของวงแหวนเฉลิมฉลองนะครับยี่สิบห้าคูปองเท่านั้นนะ สะสมอืมพลุใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยผมจะมีอยู่อันหนึ่งด้วยนะ ผมอยากได้น้องเหมียว ใจอยากได้กิลเดอร์อยากได้น้องเหมียวเหมียวมันมีอยู่ข้างบนหัวนะดิ เออน่ารักนะความจริงนะ นี่นะครับก็สามารถใช้นี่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  วงแหวนเฉลิมฉลองนะ อืม เขามีบอกอยู่นะ rate โห rate ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่มันก็มีนะที่แบบสุ่มแบบ อะไรนะห้าครั้งแล้วได้เลยเออเฟี้ยวอยู่อันนี้โอเคโอเค ในหมวดหมู่ skin ทั้งหมดเนี่ยผมเชียร์ไปทางกิลเดอร์กับยีน่านะสอง skin นี้สวยมากเอมิลี่ก็สวยนะ อืมอารัมกับ อารัมกับหยานก็อยู่ค่อนข้างที่จะกลางๆแต่ก็สวยอยู่ ในส่วนของเอลสุทูสปิริตแล้วก็ <laughs> จะเรียกว่าไบมิเน็ตเฉยเลยอิฟเน็ตนะครับ ใช่ไซบองไอ skin นี้ผมรีวิวไปแล้วเนาะอืมแต่ Two Spirit จะไม่ได้ไปรีวิวนะครับก็เลือกรับหนึ่ง skin หกสิบเก้าคูปองนะครับพิเศษสอง skin เก้าสิบเก้าคูปองนะครับแถมฟรีในส่วนของผู้ไอ้นั่นด้วยนะ อืมเผื่อใครสนใจจับจ่ายไอ้สอยได้นะครับตั้งแต่วันนี้นะ ก็คือวันที่สิบเก้าครับถึงวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมนะของปีนี้เนาะ ก็เผื่อใครสนใจจับจ่ายไอ้สอยได้นะครับ แล้วก็มาอัปเดตกิจกรรมในส่วนของเอ่อสลิมกับโตโร่โตโร่น่าจะเข้าก่อนมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ถ้าใครเป็น main โตโร่ก็แนะนำให้ ก็มันมีโอกาสที่จะ rework ให้เหมือนกับต้นฉบับมากขึ้นนะเห็นเขาบอกบ่นๆกันอยู่นะว่า ถ้าเขาปรับให้เหมือนกับต้นฉบับฝั่งเฮดโอเคเลยก็น่าจะ น่าจะดีนะส่วนตัวผมมองว่าเอ้ยถ้าปรับแบบนั้นก็ ก็คงมีคนเล่นโตโร่เยอะกว่าปัจจุบันเนาะในส่วนสลิมก็มีเออเป็นเป็นตัวละครตัวละครหนึ่งใช่ไหมเป็นอนิเมะตัวหนึ่งใช่ไหมที่ว่า <laughs> ทำเป็นมีมใช่ไหมเอออันนั้นก็น่ารักเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าเซิร์ฟไทยแจกหรือเปล่านะอันนั้นก็น่าติดตามผลงานอยู่เพราะมีท่าวาร์ปด้วยอะไรด้วย ดีมาก อืมก็ คร่าวๆมานี้กันนะครับก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะเพราะอยู่ในนรกนะครับตอนนี้ประมาณสี่สิบสองดาวแล้วผมไปสู้กับ เหล่าปีศาจมาเจอเม็ดส้มเม็ดส้มบ้างอะไรบ้างนะ ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะเรากดโซโล่นะครับก็ชอบกดไลค์ด้วยช่วยกดแชร์กด subscribe จับเป็นแรงใจคนทำคลิปให้ครับส่วนจะเป็นคลิปแต่ต่อไปนั้นก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับแล้วเจอกันผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปติดต่อกันนะหรือถ้าอยากให้ลงคลิปติดต่อกันก็อาจจะเป็นการเออเป็นคลิปเกี่ยวกับอัปเดตกิจกรรมและหลังๆนะก็ได้ทำคลิปไวลงไวหน่อยจะได้มีเวลาไปนู่นนี่นั่นเนาะส่วนคลิปรีวิว skin แล้วก็เล่นให้ดูก็น่าจะมีเรื่อยๆแหละครับ นะ คร่าวๆมานี้กันนะครับแล้วเจอกันเจเนบัตเตเน่ อย่าลืมกดไลค์ล่ะกด subscribe เอ้ยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เวลาลงคลิปแล้วมันไม่แจ้งเตือนนะทุกคน บ๊ายบาย